สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Love Novel Channel by Nuch และสนุกสนานเพลิดเพลินไปกับนิยายแนวทะเลทรายเรื่อง บุษราคัมแห่งรัก อี พี สิบห้า มาดูกันนะคะว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้คามิน แสดงอาการหึงหวงไอวลินจนออกนอกหน้า แต่ก่อนที่จะไปรับฟัง เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง Love Novel Channel by Nuch ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลาที่นุชลงคลิปใหม่ๆ กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นุชด้วยนะคะ ไปพบกับความสนุกของนิยายเรื่องนี้กันได้เลยค่ะ
เมื่อฮาริมารู้ว่าคามินเดินทางกลับมาที่อัลบาฮา และพำนักอยู่ที่คฤหาสน์บนเกาะส่วนตัวของตระกูลอาซิส เธอจึงรีบชักชวนสามีให้เดินทางไปที่นั่นทันที ซึ่งเฮทัสซินก็ตามใจภรรยา โดยยอมพาเธอไปพบคามินที่บ้านพักบนเกาะส่วนตัวของเขา เมื่อทั้งคู่เดินทางไปถึง ก็พบชายหนุ่มแต่งตัวลำลองสบายๆ ออกมาคอยต้อนรับโดยไร้เงาของไอวลิน ทำให้ฮาริมาต้องเอ่ยปากถาม คุณไอซ์ไปไหนล่ะคะพี่คามิน น่าจะอยู่ที่สระว่ายน้ำ เพราะไอซ์ชอบออกกำลังกาย คามินตอบฮาริมาก่อนจะชักชวนทั้งสองคนเข้าไปคุยกันต่อในห้องรับรอง ว่าไง ลมอะไรหอบสองสามีภรรยามาไกลถึงที่นี่ได้ เราตั้งใจจะมาแสดงความยินดีกับพี่คามินค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ที่พี่กำลังจะมีข่าวดีในเร็วๆนี้ ที่สำคัญน้องถูกใจว่าที่พี่สะใภ้คนนี้มากเลยค่ะ นายนึกยังไงถึงได้คิดจะสละโสด ไม่เห็นว่าจะมีวี่แววมาก่อนเลย ชีคหนุ่มเอ่ยถาม ที่ฉันให้สัมภาษณ์ไปแบบนั้น เพราะต้องการที่จะรักษาชื่อเสียงของไอซ์ คามินตอบตามความจริง ก่อนจะเล่าให้สองหนุ่มสาวฟังว่า ไอวลินไม่พอใจกับข่าวที่ออกไปก่อนหน้านี้ อีกทั้งพวกนักข่าวและปาปารัสซี่ ก็คอยติดตามเธอทุกฝีก้าว จนเธอขาดความเป็นส่วนตัว หมายความว่าพี่คามินกับคุณไอซ์ไม่ได้คิดจะคบหากันจริงๆ แต่มั่นกันเพื่อรักษาชื่อเสียงของคุณไอซ์เท่านั้นเหรอคะ ฮาริมาเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงผิดหวัง นายสองคนมั่นกันเพื่อหลอกนักข่าว เราจะมั่นกันจริง แต่จะแต่งงานกันหรือไม่ หรือจะแต่งงานกันตอนไหน ก็ขอให้เป็นเรื่องของอนาคตละกัน ทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะคะ น้องนึกว่าพี่คามินจะสร้างครอบครัวกับคุณไอซ์จริงๆซะอีก คนที่ไม่อยากแต่งงาน คือไอซ์นะฮาริมา ไม่ใช่พี่ อย่าว่าแต่แต่งงานเลย ขนาดมั่นเขายังไม่อยากจะมั่นกับพี่ด้วยซ้ำ แต่มันไม่มีวิธีอื่นที่ดีไปกว่าวิธีนี้ ก็เลยต้องยอมให้เลยตามเลย นายจะให้เราสองคนช่วยอะไรไหม ถ้าต้องการให้เราช่วยเรื่องอะไรก็บอกมาได้เลยนะ ไม่ต้องเกรงใจ ขอบใจ ถ้ามีอะไรที่ฉันต้องการความช่วยเหลือจากนาย ฉันจะบอกนายอีกที พี่คามินกำหนดวันมั่นหรือยังคะ เรื่องแหวนล่ะคะจัดเตรียมหรือยัง พี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ทุกอย่างคงต้องแล้วแต่ลุงอัสฟา เพราะก่อนที่พี่จะมาที่นี่ พี่ได้แวะไปขอร้องให้ลุงอัสฟาดำเนินการทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ แต่คงไม่มีอะไรยุ่งยาก เพราะพี่บอกกับพวกนักข่าวไปแล้วว่า เราจะจัดพิธีมั่นเป็นการส่วนตัว ไม่อนุญาตให้สื่อเข้ามาทำข่าว หรือมาสังเกตการอะไร คงจะมีแต่คนสนิทเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ได้มาร่วมเป็นสักขีพยานในงานนี้ แล้วแขกของคุณไอซ์ล่ะคะ คงจะมีเพียงแค่พี่ชายและผู้จัดการส่วนตัวของเธอเท่านั้นที่มาร่วมงาน หมายความว่านายจะจัดงานนี้อย่างเรียบง่าย ใช่ นายบอกพี่ชายของเธอหรือยัง ฉันคุยกับอาร์ตไปแล้วครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะประกาศกับพวกนักข่าวฉันจะมั่นกับไอซ์ แต่ก็ไม่ได้บอกรายละเอียดอะไร กะไว้ว่าถ้ารู้วันที่แน่นอนแล้วจะโทรบอกอาร์ตอีกครั้ง เพื่อเชิญให้มาร่วมงานนี้ นี่ก็รอคำตอบจากลุงอัสฟาอยู่ เห็นบอกว่าจะมาที่นี่วันนี้ ในช่วงจังหวะนั้นเองที่ไอวลินเดินเข้ามาพอดี เธอสวมชุดว่ายน้ำแบบทูพีซสีส้ม และมีผ้าพลิ้วๆสีเดียวกันพันไว้ที่เอว เพื่อปกปิดช่วงล่าง แต่ถึงกระนั้นก็ยังเผยให้เห็นส่วนโค้งส่วนเว้าที่สมส่วน ไม่ว่าจะเป็นเอวคอด หรือหน้าท้องแบนราบ รวมไปถึงเนินอกขาวผ่องที่โผล่พ้นชุดว่ายน้ำที่เธอสวมใส่อยู่ สิ่งเหล่านี้ทำให้เฮดัสซินถึงกับตะลึงในความสวยเซ็กซี่ที่เย้ายวนตาของเธอ แม้แต่ฮาริมาเองซึ่งเป็นผู้หญิงด้วยกัน ก็ยังมองไอวลินด้วยความชื่นชมในความงดงามของอีกฝ่าย การกระทำของสองหนุ่มสาวทำให้คามินแปลกใจ เขาจึงหันกลับไปมองยังทิศทางนั้น และก็พบกับไอวลินในชุดว่ายน้ำที่เปิดเผยส่วนโค้งส่วนเว้าให้เห็นเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของบุคคลอื่น เขาจึงรีบเดินตรงไปยืนตรงหน้าเธอทันที เพื่อยืนบังไม่ให้เฮดัสซินเห็นรูปร่างสมส่วนของไอวลิน ทำไมคุณถึงใส่ชุดแบบนี้ ก็ฉันเพิ่งจะว่ายน้ำเสร็จ คุณรีบไปเปลี่ยนชุดให้เรียบร้อย แล้วลงมาพบผมที่นี่ ผมจะแนะนำให้คุณรู้จักใครบางคน คุณหมายถึงผู้ชายคนนั้นใช่ไหม ไอวลินพูดพร้อมกับมองไปที่เฮดัสซิน ผู้ชายที่เธอคิดว่าเขาจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้เธอได้รับคำตอบ เกี่ยวกับของที่เธอได้ครอบครองมาโดยบังเอิญ ใช่ คุณอยากรู้จักเขาไม่ใช่เหรอ ผมก็จะช่วยสงเคราะห์ให้ ถึงคุณจะไม่แนะนำให้ฉันรู้จักกับเขา แต่ฉันก็มีวิธีที่จะทำความรู้จักกับเขาเองได้ ไม่จำเป็นต้องรอให้ใครมาช่วยสงเคราะห์ ไอวลินพูดพร้อมกับสะบัดหน้าหนีและเดินออกไปจากห้องนั้นทันที คามินส่ายหัวและมองตามจนอีกฝ่ายเดินลับตาไป ก่อนจะเดินกลับมานั่งตรงที่เดิม ว่าที่คู่หมั้นของนาย สวยเซ็กซี่ร้อนแรงไม่เบา ดูในรูปว่าสวยแล้วนะ แต่ตัวจริงเหนือคำบรรยาย ทั้งสวยทั้งเซ็กซี่ ร้อนแรงตรงสเปคของนายพอดีนะคามิน นี่คงเป็นสาเหตุที่ทำให้นายตัดสินใจประกาศหมั้นกับเธอ เฮดซินกล่าวกับเพื่อนรักทันทีที่เขาเดินกลับมานั่งที่เดิม คามินยิ้มก่อนจะเอ่ยปากเตือนอีกฝ่าย นายไม่ควรจะพูดชื่นชมผู้หญิงอื่นต่อหน้าภรรยาของตัวเองนะ นายไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนั้นหรอก เพราะฮาริมาเขาเข้าใจดีว่าฉันพูดด้วยความบริสุทธิ์ใจ ไม่ได้มีเจตนาอะไรแอบแฝง แต่นายก็ไม่ควรที่จะทำแบบนั้น โดยเฉพาะการเอ่ยชมผู้หญิงที่กำลังจะกลายมาเป็นคู่หมั้นของฉัน ยังไม่ทันไรก็ออกอาการหึงหวงซะละ ฉันไม่ได้คิดอะไรออกนอกลู่นอกทางกับคู่หมั้นของนายหรอก ขอให้สบายใจได้ เพราะหัวใจของฉันมีแต่ฮาริมาเพียงคนเดียวเท่านั้น นายอาจจะคิดแบบนี้ แต่ไอซ์ไม่ได้คิดแบบเดียวกับนาย เธอเคยบอกกับฉันว่านายเป็นผู้ชายที่น่าสนใจ มันจะเป็นไปได้ยังไง ก็ในเมื่อเราสองคนไม่เคยพบกันมาก่อน นายอาจจะยังไม่เคยพบเธอ แต่เธอเคยเห็นนายมาหาฉันที่บ้านคราวที่แล้ว แล้วนายได้บอกกับเธอไหมว่าฉันมีภรรยาอยู่แล้ว ที่สำคัญผู้หญิงคนนั้นเป็นน้องสาวของนาย ยัง ฉันบอกแค่ว่านายเป็นเพื่อนของฉัน แต่วันนี้เธอจะได้รู้ความจริง ในเวลานั้นเองที่อัสฟาเดินทางมาถึง เขาเดินเข้าไปสมทบกับทุกคนที่นั่งอยู่ภายในห้องรับรอง พร้อมทั้งเอ่ยทักทาย อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน จะได้พูดคุยปรึกษากันให้เสร็จทีเดียวไปเลย เกี่ยวกับงานมั่นของพี่คามินใช่ไหมคะท่านลุง ใช่แล้วฮาริมา ท่านลุงกำหนดวันมั่นได้หรือยัง คามินเอ่ยถาม ผมกำหนดให้คุณกับคุณไอซ์มั่นกันในวันที่สิบห้าเดือนหน้า เพื่อให้มีเวลาในการจัดเตรียมทุกอย่างให้พร้อม ไม่เห็นจะต้องใช้เวลาในการจัดเตรียมอะไรให้มากมาย สำหรับคุณอาจจะไม่ต้องจัดเตรียมอะไรมากนัก แต่ฝ่ายหญิงก็อาจจะต้องการเวลาในการเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับงานในวันนั้น ผมบอกท่านลุงไปแล้วไม่ใช่เหรอว่าเราจะเป็นฝ่ายจัดเตรียมทุกอย่างให้เธอเอง ผมไม่ได้หมายถึงเรื่องเหล่านั้น แต่ผมหมายถึงให้เวลาเธอในการเตรียมใจต่างหาก คำตอบของอัสฟาเรียกรอยยิ้มบนใบหน้าของทุกคนได้ยกเว้นคามิน นอกจากเขาจะยิ้มไม่ออกแล้ว ใบหน้าของเขายังบึ้งตึงอีกต่างหาก ทำไมจะต้องเตรียมใจ ไอ้ควรจะภูมิใจและดีใจที่ผมตัดสินใจมั่นกับเขาสิถึงจะถูก นั่นมันเป็นความคิดของคุณฝ่ายเดียว แต่สำหรับคุณไอซ์ เธออาจจะต้องใช้เวลาในการทำใจในฐานะคู่มั่นของเพย์บอยหนุ่ม และอาจจะต้องคิดหาวิธีที่จะปราบคุณให้อยู่หมัด ไม่ให้ไปเสเพกับผู้หญิงไม่เลือกหน้าเหมือนอย่างที่ผ่านมาอีก ใครบอกว่าผมไม่เลือก ที่จริงแล้วผมเป็นคนช่างเลือก ผมถึงได้เลือกให้เขามาเป็นคู่มั่นของผม สรุปว่าเราจะจัดให้มีพิธีหมั้นในวันที่สิบห้าเดือนหน้า นั่นหมายความว่าเรายังมีเวลาอีกประมาณหนึ่งเดือนเพื่อจัดเตรียมทุกอย่างให้พร้อม และนี่คือแหวนที่คุณต้องการ อัสฟาพูดพร้อมกับหยิบกล่องกำมะหยี่สีน้ำเงินเข้มที่ใช้สำหรับใส่แหวนมาวางไว้ตรงหน้าคามิน เขาหยิบมันขึ้นมาเปิดออกดู นี่มันเป็นแหวน ฮาริมาพูดค้างไว้แต่เพียงเท่านั้น เพราะเกรงว่าถ้าเอ่ยถึงบิดามารดาของพี่ชาย จะทำให้เขาหวนกลับไปนึกถึงการสูญเสียในครั้งนั้นอีกครั้ง ใช่แล้วฮาริมา มันเป็นแหวนที่พ่อของพี่ใช้มั่นแม่ คามินพูดด้วยน้ำเสียงที่ฟังดูเศร้า ไม่ว่าเวลาจะผ่านเลยไปกี่ปีก็ตาม แต่เขาก็ยังคงทำใจไม่ได้กับการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักไปถึงสามคนในเวลาเดียวกัน สายตาของเขาดูหม่นหมอง ในยามที่พูดถึงบิดามารดา นายจะใช้แหวนวงนี้มั่นเธอ นายเข้าใจถูกต้องแล้วเฮดซิน แน่ใจแล้วเหรอว่าจะใช้แหวนวงนี้มั่นคุณไอซ์ แหวนวงนี้มีความสำคัญกับนายมากไม่ใช่เหรอ ฉันถึงได้ใช้แหวนวงนี้มั่นไอซ์ไง แล้วถ้าเกิดว่าจะต้องถอนมั่นกันในอนาคต นายไม่ต้องเสียแหวนวงนี้ให้เธอไปเหรอ มันจะไม่มีทางเกิดขึ้นหรอกเฮดซิน ฉันจะไม่ยอมให้เธอถอนมั่น และจะไม่ยอมให้ไอซ์ตกไปเป็นของคนอื่นเด็ดขาด ไอซ์จะต้องเป็นของฉันเพียงคนเดียวเท่านั้น ว่าแต่นายคิดว่าแหวนวงนี้ มันจะหนักมากพอที่จะปาหัวคนให้สลบได้ไหม ทุกคนต่างก็จ้องมองไปที่คามิน เพราะไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาพูด ว่าไงล่ะ นายยังไม่ได้ตอบฉันเลยนะว่าแหวนวงนี้ มันหนักมากพอที่จะปาหัวคนให้สลบได้ไหม ได้ แต่นายคงต้องผูกแหวนวงนี้ไว้กับก้อนหินนะ ถามอะไรพิลึกแบบนี้ ที่ถามแบบนี้ก็เพราะไอซ์เคยบอกกับฉันว่า แหวนที่ฉันจะใช้มั่นเขานั้น ต้องหนักมากพอที่จะปาหัวคนให้สลบได้ ผู้หญิงคนนี้ร้ายนะว่าไหม เธอถึงได้เหมาะกับคุณที่สุด อัสฟาเอ่ย เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยค่ะท่านลุง แล้วเรื่องสถานที่ที่จะใช้ประกอบพิธีมั่นล่ะครับ จะใช้ที่ไหน เฮดัสซินถาม คงต้องแล้วแต่เขาละมั้ง อัสฟาตอบพร้อมกับมองไปที่คามิน เพื่อรอคำยืนยันจากเขา ผมคิดว่าจะใช้ที่นี่เป็นสถานที่สำหรับการสวมแหวนมั่น หรือพวกคุณมีความเห็นว่าไง ก็ดีเหมือนกันนะคะ ถือเป็นการกันพวกปาปารัสซี่ไม่ให้เข้ามายุ่งวุ่นวาย ฮาริมาเห็นด้วยกับความคิดของพี่ชายค่ะ ถ้าอย่างนั้น เราก็จะใช้ที่นี่เป็นที่ประกอบพิธีมั่น อัสฟากล่าวสรุป สำหรับเรื่องเสื้อผ้า ผมจะให้ช่างเขาเอาแบบมาให้เลือกหลายๆแบบ แล้วจะให้เธอสวมใส่ชุดแบบไหนคะ ถ้าจะให้พี่เดา ไอซ์คงจะไม่เลือกใส่ชุดแต่งกายของเราหรอกฮาริมา เธอจะเลือกใส่ชุดแบบไหนตอนสวมแหวนมั่นนั่นก็สุดแล้วแต่เธอแต่ก็ควรจะต้องมีชุดแต่งกายของเราให้เธอสวมใส่เช่นกันอย่าลืมสิว่าเราจะต้องถ่ายภาพของสองหนุ่มสาวนี้เพื่อส่งไปให้พวกนักข่าวใช้สำหรับทำข่าวอัสฟากล่าวสำหรับเรื่องนี้ฮาริมาขอเป็นคนจัดการให้เองนะคะถ้าได้อย่างนั้นก็ดีนะสิพรุ่งนี้น้องจะพาช่างตัดเสื้อจากห้องเสื้อชื่อดังมาที่นี่นะคะจะได้ให้เขานำแบบเสื้อมาให้คุณไอซ์เลือกด้วยฮาริมาพูดด้วยน้ำเสียงที่ฟังดูกระตือรือร้นจนทำให้เฮดัสซินเอ่ยแซวนี่มันงานมั่นของพี่ชายคุณนะไม่ใช่งานมั่นของคุณแต่ทำไมดูคุณตื่นเต้นและมีความสุขมากกว่าเจ้าตัวเขาซะอีกก็ฉันอยากให้พี่คามินลงเอยกับคุณไอซ์นี่คะฉันก็เลยตื่นเต้นดีใจเป็นพิเศษว่าแต่ทำไมคุณไอซ์หายเงียบไปเลยเดี๋ยวก็คงจะลงมาเองนั่นแหละผู้หญิงมักจะแต่งตัวนานแบบนี้เสมอ พี่คามินเข้าใจผิดแล้วล่ะค่ะผู้หญิงเราใช้เวลาในการแต่งตัวไม่นานแต่แต่งหน้าทำผมนานถึงอย่างนั้นก็คุ้มค่าการรอคอยนะคะคำชี้แจงของฮาริมาทำให้หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ในที่นั้นต่างก็ต้องอมยิ้มเมื่อได้ยินคำพูดของเธอ หลังจากนั้นไม่นานไอวลินและเป้ก็ปรากฏตัวขึ้นสวัสดีค่ะท่านลุงมานานหรือยังคะ หญิงสาวทำความเคารพอัสฟาในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่กว่า ไม่นานเท่าไหร่ครับไอวลินหันไปแนะนำเป้ให้รู้จักกับอัสฟาผู้ทำหน้าที่ดูแลผลประโยชน์ทั้งหมดของตระกูลอาซิสจากนั้นก็หันไปทักทายฮาริมาอย่างคนคุ้นเคยกัน ฮาริมาแนะนำให้หญิงสาวรู้จักกับชีคเฮดัสซินสามีของเธอ ยินดีที่ได้รู้จักครับคุณไอซ์เช่นกันค่ะ ไอวลินตอบเฮดัสซินพร้อมกับหันไปมองคามินอย่างท้าทาย สายตาของเธอบอกกับเขาว่าเธอไม่จำเป็นต้องรอให้เขาแนะนำให้เธอรู้จักกับผู้ชายที่นั่งอยู่ตรงหน้า เธอก็สามารถทำความรู้จักกับเขาเองได้ ภายในใจก็คิดว่าบุรุษผู้นี้มีฐานะเป็นถึงชีคที่ปกครองอัลบาฮา และเขาคนนี้แหละ ที่จะช่วยทำให้เธอพบกับเจ้าของที่แท้จริงของอัญมณีล้ำค่าที่เธอถือครองอยู่ เขานี่แหละที่จะเป็นกุญแจสำคัญ เห็นทีคงจะต้องเริ่มสืบจากบุรุษผู้นี้ แต่ความคิดของเธอต้องสะดุดลงเพราะคำพูดของอัสฟา ผมได้กำหนดวันมั่นของพวกคุณทั้งสองคนเป็นวันที่สิบห้าเดือนหน้า คุณไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมครับคุณไอซ์ ไม่มีปัญหาค่ะท่านลุง สำหรับฉันจะมั่นกับเขาวันไหนก็ไม่แตกต่างกันนักหรอกค่ะที่ท่านลุงถามเช่นนี้เพราะเขาเกรงว่าคุณจะเตรียมตัวไม่ทัน ถ้าฉันเลือกได้ฉันจะไม่มั่นกับคุณเด็ดขาด แต่เพราะความปากเสียของคุณทำให้ฉันไม่มีทางเลือกอื่น อย่าเพิ่งหงุดหงิดเลยนะ มาดูแหวนที่ผมจะใช้หมั้นคุณกันดีกว่า คามินพูดพร้อมกับยื่นกล่องแหวนวงนั้นให้หญิงสาว ไอวลินรับมาเปิดดู แหวนวงนี้สวยถูกใจเธอที่สุด ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบหรือว่าน้ำหนักของเพชร แต่ถึงจะถูกใจแค่ไหน เธอก็ต้องเก็บอาการไว้ เพื่อไม่ให้เขาเอามาล้อเธอทีหลังได้ คุณแน่ใจนะคามิน ว่าแหวนวงนี้สามารถปาหัวคนให้สลบได้ ก็ลองพิสูจน์ดูสิ ลองพิสูจน์ในการปาหัวคุณใช่ไหม คุณจะลองกับผมก็ได้ แต่ถ้าผมไม่สลบ ผมจูบคุณนะ พูดแบบนี้ระวังจะไม่ตายดี คุณไอซ์ชอบแหวนวงนี้ไหมคะ ฮาริมาถามเพื่อเบี่ยงเบนประเด็น ก็สวยดีค่ะ แหวนวงนี้เป็นแหวนที่มีความหมายต่อพี่คามินมากเลยนะคะ เพราะเป็นแหวนที่คุณพ่อของพี่คามิน ใช้หมั้นคุณแม่ของพี่คามินค่ะ แล้วมันจะดีเหรอคะ ที่เขาจะใช้แหวนวงนี้หมั้นฉัน ไอวลินพูดกับฮาริมาก่อนที่จะหันไปถามคามิน คุณใช้แหวนที่มีคุณค่าทางจิตใจแบบนี้มาหมั้นฉัน แล้วคุณไม่เสียใจแน่เหรอ ทำไมผมจะต้องเสียใจ ในเมื่อผมเต็มใจที่จะทำเช่นนั้น งั้นก็ตามใจคุณ จากนั้นก็มีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเสื้อผ้าที่จะต้องใช้ในวันงาน ไปจนถึงเรื่องสถานที่จัดงาน แต่ไอวลินก็ฟังผ่านหู เธอไม่ค่อยให้ความสำคัญกับมันมากนัก เพราะเธอกำลังพยายามหาโอกาสเหมาะที่จะพูดคุยกับชีคเฮดัสซิน แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่มีโอกาสสักที เพราะคามินพยายามที่จะมาแทรกกลางระหว่างเธอกับชีคเฮดัสซินตลอดเวลา คุณจะลองกับผมก็ได้ แต่ถ้าผมไม่สลบ ผมจูบคุณนะ พูดแบบนี้ระวังจะไม่ตายดี คุณไอซ์ชอบแหวนวงนี้ไหมคะ ฮาริมาถามเพื่อเบี่ยงเบนประเด็น ก็สวยดีค่ะ แหวนวงนี้เป็นแหวนที่มีความหมายต่อพี่คามินมากเลยนะคะ เพราะเป็นแหวนที่คุณพ่อของพี่คามิน ใช้หมั้นคุณแม่ของพี่คามินค่ะ แล้วมันจะดีเหรอคะ ที่เขาจะใช้แหวนวงนี้หมั้นฉัน ไอวลินพูดกับฮาริมาก่อนที่จะหันไปถามคามิน คุณใช้แหวนที่มีคุณค่าทางจิตใจแบบนี้มาหมั้นฉัน แล้วคุณไม่เสียใจแน่เหรอ ทำไมผมจะต้องเสียใจ ในเมื่อผมเต็มใจที่จะทำเช่นนั้น งั้นก็ตามใจคุณ จากนั้นก็มีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเสื้อผ้าที่จะต้องใช้ในวันงาน ไปจนถึงเรื่องสถานที่จัดงาน แต่ไอวลินก็ฟังผ่านหู เธอไม่ค่อยให้ความสำคัญกับมันมากนัก เพราะเธอกำลังพยายามหาโอกาสเหมาะที่จะพูดคุยกับชีคเฮดัสซิน แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่มีโอกาสสักที เพราะคามินพยายามที่จะมาแทรกกลางระหว่างเธอกับชีคเฮดัสซินตลอดเวลา หลังจากวันนั้น ไอวลินและชีคเฮดัสซินก็มีโอกาสพบกันอีกสองสามครั้ง ในแต่ละครั้ง หญิงสาวจะพยายามหาเวลาอยู่กับชีคหนุ่มตามลำพัง แต่ทุกครั้งที่พบกัน คามินจะอยู่ด้วยตลอดเวลา และเขาก็จะพยายามกีดกัน เพื่อไม่ให้เธออยู่กับชีคเฮดัสซินตามลำพัง มันเป็นเช่นนั้นทุกครั้งไป จนทำให้ไอวลินตัดสินใจจะหาเวลาไปพบกับชีคเฮรัสซินตามลำพัง เพื่อที่จะได้สอบถามอะไรบางอย่างจากเขาเป็นการส่วนตัว โดยที่ไม่มีคามินมาขัดขวาง แต่ก็ยังหาโอกาสเหมาะไม่ได้ คามินเองก็รู้สึกว่าคู่หมั้นของตนเอง ดูจะให้ความสนใจกับชีคเฮรัสซินอยู่เสมอ ตอนแรกเขาก็ไม่ได้คิดอะไร แต่เมื่อมันเกิดขึ้นหลายครั้ง เขาจึงรู้สึกหงุดหงิดและไม่พอใจที่เห็นการกระทำของเธอ และก็ไม่เข้าใจความรู้สึกของตนเองว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้น โดยที่เขาลืมนึกไปว่านี่อาจจะเป็นอาการของความหึงหวง เพราะในชีวิตของเขาไม่เคยรักใคร ก็เลยไม่คุ้นเคยกับอาการหึงหวงเช่นนี้มาก่อน คำคำนี้นับได้ว่าห่างไกลจากตัวเขามากเลยทีเดียว และนั่นอาจเป็นเพราะคามินไม่เข้าใจความหมายของคำว่ารักอย่างแท้จริง จนกระทั่งเธอได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขา
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข และกลับมาพบกับความสนุกแบบนี้ได้ใหม่ในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ